อ่ะ ก็ เอ่อผมก็ยังไม่สบายนะครับ ยังไม่หาย เดี๋ยวเนี้ยนะครับก็มาเปิดในส่วนของตัวแพ็คนะครับ ในส่วนผมก็เปิดมาถึงตัวยูไดได้แล้วนะครับ ออินทั้งหมดนะครับ สามหมื่นหกพันสองร้อย ที่เรามีอยู่ ดูเซ มีฟอร์จูนโอ้ อามอนเหรอ อามอนอยู่แพ็คนี้เหรอ เฟมิงแมน ไปเล่นต่อเลย โอ้ดาร์ฟิวชั่น มิราเคิลฟิวชั่น มอนเตอร์ฮีโร่และมอนเตอร์ฮันนั้นหนึ่งตัว โอเค เอาเซ โอ้เอ็นเวชั่นฮีโร่เนออส โอเนสเนออส โอเค ต่อเลยนะครับ The Potter The Destiny Hero มาด้วย ไปครับไปเราลุยยาวๆเลย Evil Hero ยูเบล Emergency Tempester โอ้ Super Fusion Precious จริงๆฮีโร่ก็จัดได้หลายสายแล้ว Evolution Hero Phoenix เอ่อ Shining Phoenix อ่ะ ตามนั้น อืม ไกอา
อืม
เรดแมน โอ้ ไทยแลนด์ ไม่โดนแบนเหรอ เนปจูน
อืม
อือฮึ
อ้าว คือแบบนี้เลย
เออกับนี้ โอเค อยู่ในมือคุณ คุณสามารถ อ๋อ โอเค โอ้ Dark City ดูซิจะเล่นได้ไหม One per turn ในช่วง เอ่อ main phase คุณ อ่า โอเค คุณสามารถ control การ์ดใบนี้ควบคุมการ์ดใบนี้เลือก target monster เอ่อฮีโร่คุณหนึ่งใบ จากในสุสาน destroy โอเค battle สามารถ โอเค อืม น่าเล่นทุก deck เลย โอเค มาลุยเปิดกันยาวๆ มันโดฟินิกกายอู้ ได้บลูดีมาแล้ว โอ้ ได้อามอนมาอีก เทมเทสเตอร์ โอ้ นางฟ้า วิชั่นฮีโร่ โอเค ปกติเลยแบบเสียคุณสามารถ monster ของคุณจากใน deck ลงสุสาน จากนั้นนำในส่วนของตัว Fusion Hero One per turn จากนั้นเรียกคุณ add การ์ดเวทฟิลโอเค โอ้ ได้ฮาร์ดกาย เอาอินฮีโร่ให้หมด จริงๆ deck ฮีโร่ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ คือ ตั้งแต่เด็กแล้วอะ เด็กมากๆ ก็เด็กที่ผมพอจะเล่นเป็นแล้วจำความได้แล้วกัน โอ้ นี่ไง Destiny Hero อีกตัวหนึ่งของ Destiny Hero ที่เป็นตัวแบก T-Fusion โอเค มาเชน อืม โอเวอร์โซน ผมยังไม่ได้ในส่วนของ ตัว นีออสเลยนะ อาหารฉุกเฉิน ไรจัสติส โอ้บูดี โอเค ด็อกเตอร์ไก อืมใบนี้ไม่เคยเห็นแฮะแป๊บนึงนะ คุณสามารถ Special Monster Level สี่ จากบนมือคุณ จากนั้น Monster Zone อ่าฮะ ให้สุสานคุณ อือฮึ Target Monster สุสาน ในสภาพตั้งรับ โอเค แล้วไปเนี่ย สังเวย Monster การ์ดที่หงายหน้าอยู่ คุณสามารถ อ่าฮะ สังเวยแท็บ กับดักที่คุณควบคุม อ่า คุณไม่สามารถ โอเค คุณสามารถทำลาย การ์ดเวทและกับดักทั้งหมด คุณไม่สามารถเชิญแบบพิเศษ monster ในช่วง เอ่อ เริ่มต้น turn ในการใช้งาน เอ่อ ยกเว้นเป็นในส่วนของตัวฮีโร่ ไม่รู้ว่าตามนั้นอะ ยูเบล โอ้ ได้แล้ว แต่มาร์เชนยังไม่ได้ มิซัน เอา เลย อืม Dark Lord มาร์เชดไม่เห็นสักใบ โอเค บับเบิลแมน ทราโกเอเดีย อือฮึ มีเด็กที่เราไม่คุ้นอยู่ด้วย เอาอินทั้งหมด นะผมเร่งเลย ไหนดูซิ อ๋อเป็นเด็กนางฟ้า เก่ากึกเลย อือหือ อันนี้บอกว่า Target Monster Hero หนึ่งใบ และ เอ่อ การ์ดหนึ่งเชนเวท เอ่อ คิเนสารคุณ เอากลับขึ้นมือ โอ้โห ของดี Dark Calling ได้ละ มา โอเค ปลอมเชนได้แล้ว ลิงก์สอง แก้วเนี่ยบอกว่า เอ่อ แล้ว monster แล้ว monster และ เอ่อ monster ลงบนโซน point ของการ์ดนี้เลือกการ์ดเวทมนต์ เอ่อ ฟิวชั่น นะฮะ หนึ่งใบ โอเค fusion spell card หรือ chain จากในส่วน target คุณสามารถ อ่าฮะ ใช้งานในส่วนของตัว Extra Hero การ์ดไปเนี้ย ในวัน per turn จากนั้น Destroy เมื่อจบการต่อสู้ โอเค ทิกท้ายนี่คืออะไร สามารถเชิญแล้วเสีย monster โอเค จากบนมือของคุณหนึ่งตัว อันนี้ก็ดี ต้องใส่อยู่แล้วล่ะ อือหือ เรนโบว์นีออส มา ห้าพันสุดท้าย จะเปิดได้อะไรนะ เรามาลุ้นกันดีกว่า Destiny Hero ครั้งหนึ่งจุดสอง นีออสไวแมน เอาดูซิ เลเวลเก้า อืม ก็ ก็ตอนนี้ผมว่าก็เล่นได้ระดับหนึ่ง แต่อาจจะยังไม่สุดมาก ลองดู โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ขอไว้พอแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไงเราก็มาติดต่อ หรือก็ติดตามในสองการสู้ในสองแต่ละเด็กเนาะ เดี๋ยวผมจะพยายามทำให้ครบทุกเด็กแล้วกันที่ผมสามารถเล่นได้ นะครับ เดี๋ยวไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ